ไป มันถ้าว่ามันห่างๆกันเกึ่งเดือนมันก็เป็นไปสักศพนี่ก็มันก็ศพก็ทำ แล้วอันนี้มันศพนี่มันตั้งเสียแต่ก็เอาอย่างเจ้าพ่อคนว่าแล้วเจ้า น้ำก็เอามาให้แล้วครับน้ำก็ใส่ให้ แต่จะให้จบทุก งวดนะครับเดี๋ยวเขา เป็นที่เหล็กโชคลาภนะ
ตีเอาตีสร้างลงเนี่ยนี่คือเป็นของ
คนได้จบคนได้จบมาคนเอามาถวายครับ
กินน้อยๆ
ยกลงไงครับ
แล้วไอ้ทำพิธี
เยี่ยมเจ้าอยู่ครับทำพิธีครับ เข้าไปในเวียน
วันนี้ หมู่บ้านหมู่7หมู่12 นี่เนาะคุณผมมา แม่ตะเคียนเพชรโกไสเนาะก็มีเอาท่อน้ำนี่เนาะเอามาอัน แม่ตะเคียนได้อาบเนาะที่เป็นห้อนนั่นนะแล้วก็ได้ มีทำพิธีเนาะขันเข้า เนี่ยเนาะขันเข้าที่ว่าของดิบนี่เนาะมาถวายแล้วก็มีอันขันอัน สมมาเนาะสมมาคารวะแล้วก็ มีดอกไม้ขาวนี่300ดวง300ดอกเนาะก็ทำพิธีกันกับหมู่เจ้าบ้านพี่น้องเนี่ย เจ้าบ้านโรงเรียนเขาเนี่ยหมู่7หมู่12อยู่ดีมีสุขเนาะ มีนาคารวะ ทำไปต่อไปเนาะก็ขอให้มาอันตะเคียนต้มปอยของพี่เหรียญเนาะ แล้วไปพวกเอาหรอ ไปผมหลักนะผมหลัก
ผมนำเลย
ของผมแกนี่มาได้ไหมก่อน
ได้ครับได้ครับ
ยากครับยากลอง
จะเปิ้นจุ่มเปิ้นเย็นเนาะ
ให้จุ่มเย็นคนห้อนเนาะเป็นจุ่มห้อน มันได้ก็มีทางอบน้ำหอมแล้วเนาะ
บึดผมถ้า90 ล้านเข้าที่ผมปุ๊บอย่ามาแปลงใหม่ให้หมดอ่ะเนี่ยนะ
จกกันลาบเอา
จก
นั่นรูปตัวแม่ตัวจริงก็ถ่ายไปเลยนั่นที่บงสี
พลิกมาเลย ขนลุกเดี๋ยว
ถ้าหันได้ขนลุกมันนั่นหันไม่ได้ขนลุกมันนั่น
ก็ในขอบได้สีแดงนะแม่นะตัวจริงตัวจริงอันนี้ตัวสำรองตัวขบอดเขาเนี่ย
สำรองคือตัวจริงนะครับเป็นในวงสีแดงนะ เป็นรูปแล้วครับถ้าทายที่จะเป็นรูปของมักเป็นรูป
แล้วเนาะ
สมมาเรา
เอาน้ำ
สมาละ
เราเห็นคนเดินทางมาเพื่อเผากับมาตาย
มาอุบัติเหตุ
ยายไข่นะยายไข่ก็ยังมาเสียโซ่เขาแล้วเนาะ
จะมาเสียศพ
แล้วกำลังเผาตะวาเสร็จ
ผิดสังเกตครับ คือหมาเห่าหมาหอนหมา มันผิดปกติครับหมาบางบรรดาหมา
ก่อนหน้ามานี่บ้านเขาบ่เคยมีเลย
บ่มีเหตุการณ์
เคยมีจะนี่ นี่เคยมี
เตียบ ปีแทบ
คือจุดที่ศพนะ
สองการขึ้นมาได้ครับ เอาสี่การ ผมขึ้นมาครับ
ไม่ดีค่อนข้างใหญ่ครับ
เนาะผมถูกรางวัลใหญ่ๆกันเนาะเดี๋ยวผมจะมาช่วยทำบุญด้วย
18 เมตรก็ได้